สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
อ่าโอเคค่ะอ่า ในคะพูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วกันก่อนให้หน่อย
ครับผมก็เป็นการเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีใจและก็ภูมิใจมากครับ เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่เราเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะเป็นผู้ใช้งานจริงตั้งแต่เด็กนะดื่มมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็พอวันนี้ได้มีโอกาสเป็นเป็นตัวแทนเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้แนะนำแบบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกๆคนโดยเฉพาะแบบแฟนคลับที่ที่เรารักอะไรเงี้ยก็เพราะว่าแบบเหมือนนี่คือเป็นเขาเรียก product ที่ healthy แล้วก็แบบกินเพื่อสุขภาพเราก็อยากให้ทุกคนได้มีสุขภาพดีเหมือนเราอะไรเงี้ยครับ
โดยส่วนตัวเราชอบทานรสไหนคะ
ถ้าหลักๆเลยจริงๆครับผมผมจะทานสองสองรสเป็น main หลักก็คือรส unsweetened กับ high calcium ครับ แล้วก็มีสีชมพูบ้างนิดหน่อยครับ
ชวนชวนนิวทานด้วยกันไหม
ชุดนิวเขาทานอยู่แล้วครับ ไม่ต้องชวนเลย
ของนิวทานรสไหน
เออแต่
ของนิวนิวก็จะทานเป็น unsweetened ครับใช่
อืมสีขาวเพราะว่าเดี๋ยวนี้มาเวรักสุขภาพทั้งคู่เพราะเริ่มแบบเริ่มโตกันแล้วเนอะก็ต้อง
ขาว ใช่ เริ่ม สุขัง
ไม่ใช่คำว่าแก่กันแล้วใช้โตขึ้นก็ดูแลสุขภาพมากขึ้น
เริ่มไปแล้ว
เออ แล้วของปีเนี้ยพอเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งเนี้ยมี ad แบบมีครองครองทุกพื้นที่เลยเป็นไงคะเห็น ad ของตัวเอง
ใช่เนี่ยอย่างที่ที่บอกไปก็คือแบบเหมือนมีเพื่อนๆหลายๆคนมากที่ไม่เจอกันนาน ก็อาศัยการเจอกันตามรถไฟฟ้าตามป้ายอะไรเงี้ยแหละครับก็เขาก็จะแท็กมาตลอดว่าแบบเออเจอเราที่ บี ที เอส ไม่ไม่ทักตอบเลยเงี้ยเป็นเยอะมากอะไรเงี้ยก็เออดีใจมากที่ก็ เขาเรียกว่าอะไรเดีย เป็นผลพลอยได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์ Lactasoy ก็คือได้ได้คุยกับเพื่อนๆเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันนานอะไรเงี้ยครับหายคิดถึงเหมือนแบบมีร่างแยกของเราทุกๆสถานีเลย
เออตัวเองมีมีเวลาไปไหนมาไหนเห็นบ้างไหมคะ
เห็นเห็นบ่อยว่าเพราะว่าเหมือนเขาติดเยอะเหมือนกันเนาะป้ายทั้งแบบเอาเรียกว่าอะไรไอ out of home
อ๋อนึกว่า ตกใจนึกว่าจะ
out out of home อะไรเงี้ยเขาติดเยอะอะไรเงี้ยครับ เนี่ยตรงนี้ยังเห็นเลยอะไรในออฟฟิศ
อืม
เออ อ่าแล้วพูดถึงกิจกรรมในวัน นี้หน่อยค่ะ มี
ครับก็วันนี้ <laughs> เป็นกันเองปะ
กันเองมาก
เป็นกันเอง
ยังไง
เป็นกันเองไปนิดนึง
เมื่อกี้ยังอยู่อยู่ดูป่ะเมื่อกี้
เออ
อ้าวเหรอกันเองเกินไปเนาะ
ใช่กันเองก็ ก็สนุกมากก็ได้เขาเรียกว่าได้เข้าเขาเรียกว่าแบบ
เป็นแล้ว
ไม่ได้เจอนานนะ
เออไม่ได้เจอนานเราก็อยากแบบเขาเรียกว่าเป็นกันเองกับทุกคนให้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็รู้สึกเกมน้อยเองน่าจะมีสักสามสี่เกมเพราะว่า
เออมันจะได้เล่นอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ใช่ ใช่แต่ดีครับก็
กันเองถึงขนาดแบบเออ call center โทรมาก็คือเรา
ไม่แต่คือปลดคือนิวอ่ะ
มันยังไงอะเรื่องราว
call center โทรมาเยอะมากแล้วแบบเรารับจนแบบไม่รู้จะรับยังไงแล้วรับ
ผมจะชอบสู้แล้วเป็นผมเหมือนกันเป็นโรคจิต
ไม่ส่วนมากจะรับก่อนว่าเป็นใครแล้วค่อยกดวางไง
ไม่ไม่หมายถึงว่าอ่ะถ้ารู้ปกติอ่ะจะสู้ต่อไหมหรือว่าจะวางไม่สู้ไม่สู้ใช่ปะ
ไม่ ไม่ไม่ค่อยอยากไปแกล้งอะไรเขาคือกลัว
ใช่ใช่อันนี้คือชอบแบบเหมือนจะชอบมันมันทิ้งง่วงมากแต่พอรู้วันนี้ก็คือตื่นเลยแล้วก็คือเอาเลยสักตั้ง
สนุกเลย
ไม่ชอบชอบแบบชอบสู้กับอะไรอย่างเงี้ยมันทำไมมันเป็นโรคจิต
แล้วคุยกับเขาเขาไม่รู้เขาก็รู้ว่าเราแกล้ง
แม่ก็ไม่รู้ไงแต่แม่ก็จะบอกว่าจะไปคุยกับเขาทำไมลูกกดวางสิแต่เหมือนเป็นเป็นโรคอ่ะ
แต่เขาโทรหานิวนะ
ใช่แต่เขาโทรหานิวเขาไม่ถามผม
เพราะนั่นไงเขารู้ว่าจะสู้
เฮ้ยแล้วผมก็คือเป็นโรคนี่คือชอบโทรกลับแบบเหมือนพอเขาวางก็โทรกลับโทรกลับเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ยอม
เออไม่ยอมมันโทรไป
ไม่แต่มันโทรไม่ติดปะ
มันโทรไม่ติดใช่มันจะไม่รับมันจะไม่อะไรเงี้ย
กดเก้าหรือยัง
อะไรนะ
กดเก้าหรือยัง
เมื่อกี้กดแล้ววางเลย
กดแล้ววางเลยอ่ะ
เพราะเขารู้ไง
เพราะมันพอเสียงดังเงี้ยเหรอมันเลยแบบแบบเหมือนแบบเปิดลำโพงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเขาเลยรู้ว่าแบบ
เขารู้ไงว่างานนี้มีสื่อเขาก็เลยเอาซะหน่อยโชว์ตัวซะหน่อยเป็นการนี่คือเป็นการลูเกียรติมากเลยนะ
เป็นการเป็นกิจกรรมคู่ เอ่อหลังจากที่ไม่ได้ทำคู่กันแล้วก็เจอแฟนมานานแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นบ้างไหมคือแบบมันเหมือนนานมาก
ก็จริงๆก็มีงานอีเวนต์เรื่อยๆนะ
ก็มีเหรอ
มันก็มีอะ เนสไปเนสไปกันก่อนอะไร
อ๋อเออใช่ใช่ใช่แต่ว่าไม่มันอาจจะไม่ได้บ่อยเท่าแต่ก่อนเพราะมันมีช่วงโควิดด้วยแล้วหมายถึงว่าไม่คือยิ่งอีเวนท์ที่เป็นแบบเปิดๆไงยิ่งแบบนานมากอันนี้คือเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบ
อ่าแต่ก่อนมันจะเดินสายเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
exclusive กับ private หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอีเวนท์ที่แบบเจอคนเยอะมากอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เจอมานานมากมานานแล้วเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับวันนี้ก็เลยแบบอ่ะเต็มที่
อ่ะ
กันเองไปเลย
ค่ะ เอ่อ ตัว แล้วแต่จอยค่ะ
ใช่ก็ฝากด้วยนะครับทุกๆคนนะครับร่างกายเราจำเป็นต้องเติมโปรตีนทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกโปรตีนที่มีคุณภาพดีนะครับมีกรดอะมิโนครบเก้าชนิด Lactasoy ครับผม
เอออ่านอกจากนี้แล้วเนาะโปรเจกต์ของเราสองคนที่เลื่อนมาสองปีแล้วเนาะแต่ตอนนี้เป็นไงคะ
ก็
สองอ่ะสามบ้างสอง
ก็จะเลื่อนต่อไปครับ
ไม่แล้ว ไม่แล้ว
จะจัด
เราต้องไม่เราต้องก้าวต่อไป
จะจัดจะจัดแล้วครับในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับก็
ครับผม ก็บัตรบัตรที่หน้างานยังเหลืออีกนิดหน่อยครับเพราะฉะนั้นทุกคนใครที่ยังไม่ไม่ได้มีบัตรก็สามารถไปซื้อได้ที่
ไม่เยอะแล้ว
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอทคอม
ก็ใครที่แบบมาไม่ได้ครับหรือว่าเป็นชาวต่างชาติอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อบัตรเป็น
นะครับ ใช่
live streaming ได้ครับผม
ใช่
มีอ่าอ่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับเปลี่ยนจาก
โอ้เปลี่ยนเยอะเลยครับ
ยังไงบ้าง
เปลี่ยนเพราะว่าอ่ะเพราะเราดีได้ป่ะเพราะผมเพราะผมทำเพลงหลุดครับ
เพลงแบบหลายๆไม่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 
ไม่ไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าเพราะว่าเพลงแบบเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราต้องอัปเดตเพลงให้อัป
อันนั้นไม่เกี่ยวหรอกแต่จริงๆแบบ
patch อัพเฟิร์มแวร์ให้ให้สดใหม่อยู่ตลอด
เออ เพราะว่าเพราะสมมติตอนนั้นเพลงนั้นเราเลือกมาเพราะว่าตอนนั้นมันกำลังดังอะไรเงี้ยพอพอเลือกปุ๊บอ้าวตอนนี้มันแบบไปแล้วหมดแล้วอะไรเงี้ยมันเอามาร้องมันก็ดูแบบเสลอเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่าใช่ เฮ้ย
เราพูดภาษาเพราะๆว่าอะไรนะ
ไม่เหมือนกับว่ามันอาจจะแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าไม่อัปเดตมากคือเราอยากเราอยากได้เพลงที่เขาเรียกมันมันแบบเป็นปัจจุบันประมาณนึงอะไรเงี้ยสรุปเลือกเพลงอยู่
ไม่เข้ากันอ่ะเออ เดี๋ยวเรื่องเพลงก็ยังเหมือนเดิม
สรุปเลือกเพลงโบราณมาร้อง
อ่าแล้วก่อนหน้านี้ที่เคยซ้อมกันไว้ก็คือแปลว่าใหม่ทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ใช่ ไม่เราไม่ได้เปลี่ยนทุกเพลงครับเราเราเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนแค่บางเพลงอะไรเงี้ย
ซ้อมไปสามรอบสี่รอบแล้วมั้ง ซ้อมไปสามสี่รอบแล้วอ่ะเดิมๆอ่ะ
นะครับ
เฉพาะเพลงที่หลุด
เฉพาะเพลงที่
เอาหลุดทุกเพลงเลยครับ
ก็อยากอยากซ้อมน่าจะซ้อมไงตั้ง playlist ไว้อย่างดีเลยเปิด public
อ่า
ไม่เป็นไรเปลี่ยนแล้วไม่ต้องห่วง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เออ skill การเต้นล่ะคะการเต้น
การเต้นก็ เป็นห่วงเต เรื่องร้องก็เป็นห่วงผมเถอะครับ
นี่แหละครับก็ก็ต้องซ้อมกันครับเพราะช่วงนี้เพราะนี่เขาก็งานเยอะไงช่วงนี้ถ่ายละครเยอะก็ต้องแบบเขาเรียกว่าต้องใช้คำว่าเจียดเวลามาซ้อมเลยเพราะงานเขาเยอะมากจริง
อืม ใช่ ก็เห็นไหมล่ะแต่ร้องเพลงเมื่อกี้ยังร้องไม่ตรงเลย
เห็นตัวเองมีซุ่มฟิตหุ่นฟิตหุ่นด้วยแบบมีการโชว์อะไร
ๆผมเหรอ
จริงเหรอใน เอ็ม วี ไหน
คุณไปฟิตเนสไม่ใช่เหรอ
ไปฟิตเนสเพื่อ
เอ็ม วี อะไรอ่ะ
ไม่ได้ฟิตอะไรแบบเพื่อแบบไม่ได้ไม่ได้ เอ็ม วี อะไรเลยหมายถึงว่าไปออกกำลังกายเฉยเพราะรู้สึกว่าแบบ
อ๋อเขา
ปล่อยตัวเองให้ผอมมานานมีแต่คนทัก
เขาไอ้นี่เขาชงมาบอกว่าอ๋อผมก็ดื่มแลคตาซอยเป็นประจำครับร่างกายก็เลยแข็งแรง
เนี่ยครับก็ก็รู้สึกว่าตัวเองผอมมากช่วงนี้เลยอยากจะออกกำลังกายให้ดูเขาเรียกว่าดูรูปร่างดีขึ้นแล้วพอออกเสร็จผมก็ต้องแน่นอนนะครับก็จะเป็นทางแลคตาซอยที่มาเติมโปรตีนให้กับเราในทุกวัน
อ่า แล้วมีอะไรพิเศษพิเศษ
เป็นไงอ่ะทำได้ดีปะ
ดีนะดีนะ
นะครับ
นึกนึกว่าแบบจะแบบโชว์อะไรพิเศษพิเศษสำหรับ fan meet ครั้งนี้
โอ้ยไม่ค่อยอยากโชว์เยอะครับ ก็ก็ก็ต้องฟิตทั้งสองอันนี้ฟิตบ้างปะ
ครั้งนี้ ไม่ได้ฟิตเลยทำงานอย่างเดียวเลยครับ
ชอบหกสูงก็คือชอบออกวิดพื้นอะไรของเขาไปอะไรเงี้ย
แล้วก็อยู่ไม่ไม่มันอยู่ทำที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับอืม
ใช่ ก็ก็ฟิตหน่อยคือเราก็ไม่อยากปล่อยให้แบบเอ้ยเราแบบเขาเรียกว่าเราไปเจอทุกคนในคอนเสิร์ตก็อยากให้ตัวเองร่างกายพร้อมที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ใช่
แต่ว่าก่อนจะก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตปุ๊บไอ้นี่นะเท้าพลิก จากฟิตเนส
อ่านะเมื่อกี้พูดถึงพูดถึงเอ่องานแต่ละงานตอนนี้เป็นยังไงค่ะแต่ละคน ที่แบบว่าคิวคิวแน่นเลยมี
อัปเดตงานเดียว เอองานตอน
อืม
งานอะไรยังไงบ้าง
ก็ก็ช่วงนี้ถ่ายละครอย่างเดียวเลยครับพอดีมันจริงๆมันไม่ได้รับซ้อนกันครับแต่ว่ามันเป็นช่วงแบบ มีเหมือนช่วงกุมภาพันธ์ที่โควิดหนักๆอะไรเงี้ยครับแล้วมันเหมือนซ้อนกัน
อั้นไว้
เออมันอั้นไว้แล้วมันพอพอมันเปิดก็เปิดพร้อมกันทีเดียวอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ถ่ายกี่เรื่อง
สี่เรื่องครับ
คุณพระ
คุณพระผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามนุษย์จะทำได้เหมือนกัน
เนอะ
แล้วสลับยังไงอ่ะเวลาเราจะจำบท
สไอไอ
แล้วเขาบอกมีหลากหลายอาชีพมากเลยปะ
ไอเรื่องจำบทอะได้ครับก็มีแบบเป็นตำรวจเป็นทนายเป็นหมอเป็นครูก็คือชื่อ
อ่าดีดนิ้วนี่คือได้เลย
ไม่คือเรื่องบทเรื่องอะไรมันแยกได้แต่ว่าไอ
ครูตีเลย
ครูตบ
หัว
หมอ
ชึก
ตรวจ
เตทำได้นะ
ได้
เต้นเต้นกี่เรื่องเต้นกี่เรื่อง
ไม่ตอนนี้ผมมีมีสองเรื่องครับก็แต่ยังไม่ได้เปิดกล้องครับเปิดประมาณเดือนเจ็ดครับ
แม้มันก็ยังสบายใจว่ายังไม่เปิดอะไรเงี้ย
ใช่พอยังไม่เปิดมันก็เราสบายตัวไงอันนี้คือเขาต้องแบบเออต้องแบ่งเวลาดี
พอเปิดปุ๊บก็แบบ ไม่มีเลยคือสมมติสมมติกองนี้สมมติเลิกเร็วดีใจปุ๊บอ๋ออีกกองหนึ่งต่อเลยจ้ะคือแบบหมายถึงแบบเขาก็สมมติถ่ายเช้าว่างเร็วปุ๊บเขาก็บ่ายเขาก็ต่อเลย
ๆอืม ไม่แต่ดีไงเขาจะได้เขาเรียกว่า up level ได้คือแบบ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นเยอะเลยเหมือนไปตีตี
ไม่จากแก่เลย
monster
ไม่จากหน้ากูแก่ก็คือแก่เลย
อ่าอัปเดตนิดนึงก่อนหน้านี้เราหัวตรงหัว แตกเนาะ
ใครหัวแตก
อ๋อถ่ายผมไปถ่ายละครมาแล้วก็
เหรอ
เดินชนโดนชนคาน คานแตกอ๋อ
คานแตก
คานแตกหัวไม่แตก ก็ไม่ครับคือพอดีมันเป็นคานที่แบบต่ำมากครับแล้วผมอะก้มแล้วแต่ว่าก็ยังไม่พ้นคือบางทีแบบแบบร่างกายมันมันเอ๋อครับเหมือนแบบเคยไหมเดินประตูอยู่อย่างนี้แต่แบบ
เคยอยู่แล้วไม่ต้องถามเคยอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าเธอจะเคย
เราก็คือวัดเราก็คือวัดแล้วว่าเรารอด ไม่คือเราวัดแล้วว่าเรารอดอ่ะบางทีก็คือยังชนอยู่แบบนึกว่าเดินลงไปปุ๊บก็เอาไหลไหลยังติดอันนี้ก็เหมือนกันครับแต่แค่มันอยู่ข้างบนเราก็นึกว่าเราพ้นแล้วเราก็ก้มแต่ว่ามันไม่พ้นมัน
ฉันน่ะเคยอยู่แล้ว อ่าอ่าอ่า เหมือนไอเนี้ยที่เราบอกอ่ะเราคิดว่ามันไม่โดนแน่ๆแล้วนึกออกปะแต่มันก็เผลอโดนได้นึกออกปะไม่คือชอบเล่นไงแต่ก่อนอ่ะชอบเล่นอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยไม่โดนแน่ๆไม่โดนแน่ๆแล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยบางที
อ่ะแต่มันก็ โดนได้ เข้าไป
ไม่โดน
โดน
<laughs>
บัมเข้ามาใช่ก็ไม่มีอะไรครับอันนั้นก็ไม่อุบัติเหตุเล็กน้อยครับแต่แค่แบบตอนแรกผมชนผมก็รู้สึกว่าแบบมันเจ็บเจ็บแล้วมึนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ย
เลือดไหลปะ
ก็ตอนแรกอ่ะมันไม่มันมาจับจับไม่ได้ไหลอะไรก็แบบไม่ไม่ไม่พูดอะไรก็พอแต่ว่าพอตอนบ่ายอ่ะจับจับดูเอ๊ะทำไมมันเหมือนมีก้อน
มีเนื้อสมองมีไขมันออกมา
เออมันเป็นก้อนๆเลยไม่รู้อ่ะจับจับดูแล้วมันเหมือนเป็นสะเก็ดเป็นสะเก็ดเลือดแล้วก็เลยให้เขามาส่องดูตกลงมันมันแตกซิบๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหรอเราเลิกกองเลยปะอยากรู้
ในตอนนี้ก็จำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
น้องคุณแต่แม่เลยเหรอ
<laughs> มันไม่ได้เลิกกองแล้วเขาก็ถ่ายต่อใช่
จำเนื้อเพลงไม่ได้
จำเนื้อเพลงไม่ได้เลย อืม
ครับ
อ่ะงานเนาะท้ายแล้วเนาะฝากฝากแฟนที่คอยติดตามเราคอยงาน fan meet เราแล้วก็ผลงานเรา
ครับผมก็วันนี้ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาวันนี้นะครับก็สนุกสนานกันมากแล้วก็คนที่ดูทางบ้านด้วยแล้วก็แฟนทุกคนที่ยังไม่ได้มาหรือว่าพร้อมจะเจอพวกเราในคอนเสิร์ตก็เตรียมตัวนะครับคิดถึงมากอยากเจอเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่แล้วก็ในคอนเสิร์ตนะครับก็มีเอ่อเขาเรียกมีโชว์มีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะเยอะเลยครับผมก็อยากให้มาติดตามครับใครที่ดูไม่ได้ก็อย่างที่บอกครับไปที่
ใช่
live streaming ก็ได้หรือว่าซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
อ่าก็คิดถึงนะครับอยากเจอครับมาเจอกันเยอะๆนะครับ
อินเสิร์ตนะคะ